เหตุการณ์เนี้ยมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆเลยเรื่องโลกจะแตกเนี่ยเราจะทำไงดีชีวิตคนเรามันยังสั้นเหลือเกินอะ
ถึงว่าแม้ว่าโลกมันจะแตกเนี่ยนะ มันมันก็ไม่ขนาดนั้นนะ เจ๊มีทางออกนะจ๊ะ ไม่ยากเลย ถ้าตรงไหนแตกนะ เราก็เอากาวมายาแนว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 
อืม โอ้โหแล้วตีด้วยกระบองก็ดี เฮ้ยปวดหัวเว้ย
เซอร์ไพรส์พวกเรา ใครมาเอ่ย เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ลุกไปเลยลุกไปสิลุกไป ลุกไปสิเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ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 
เออ
สวัสดีครับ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 
เออคุณหมอคะ
ครับ
คุณเล็กคะ
ค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
ชาวบ้านพวกนี้สิคะ คิดว่าโลกจะแตก ก็เลยไม่ยอมทำงานทำการกันเลยนี่ขอฟ้องเลยแล้วกันนะคะ
อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ คนนี้เลยค่ะ ต้นคิดนะคะ
นี่ค่ะ
อ้าว
นางไม่คนอื่นไม่ทำงานเลยค่ะ
เออ
อื
คุณหมอดูสิคะ
ม
ครับ
คิดได้ยังไงว่าโลกจะแตกคะ
ก็
ก็แสดงว่าความคิดของคนเราแล้วก็สุขภาพจิตไม่ดีสุขภาพไม่แข็งแรงก็คิดมากนะ
ก็
อืม
ครับโรคมันไม่มีแตกหรอกครับ
นั่นไงเห็นไหมได้ยินหรือยังล่ะฮะ
ครับครับ
โอ้ก็ผมไม่รู้จะมีเป้าหมายชีวิตทำไมอะครับก็ในเมื่อโลกจะแตกอยู่แล้วอะครับ
ทำไมคุณเอ็กซ์แน่ใจว่าโลกจะแตกล่ะคะ
ก็ไอการที่ผมปวดหัวเนี่ยนะครับมันต้องเกิดมาจากโลกจะแตกแน่เลยครับ
อ่า
อ๋อนั่นคุณขานั่นคุณเอ็กซ์ลองแม็กกับคุณหมอเส็งได้ไหมคะ
เฮ้ย
แม่กับคุณหมอสิ
อะไรนะคะ
ใช่ค่ะแม็กค่ะการแม็กก็คือการตรวจรักษาโดยการจับชีพจรนะคะ
อ๋อ
นั่งลงไปเลยนะนั่งลงไปเลย
ครับผม
ครับ
เออ
ได้ข้างบนข้างบน
ทั้งหมดเลย
เอาข้าง
ไม่
นะครับ
บน
เป็นไรครับไม่เป็นไรครับครับครับ
ยื่นออกมาสองมือ
ครับ
อ๋อเขาจับเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โห
นี่คือ
ใกล้ตายหรือยังคะคุณหมอ
นี่
โอ้มันไม่ถึงนั้นหรอกครับยัง
คะ เอายังไม่ตาย
ไม่เกี่ยว
หายใจอยู่
นี่ก็คือหลักวิชาของจีนมาหลายพันปี
ค่ะ
เขาต้องเขาเรียกว่าเขาการตรวจชีพจรคือดูการเต้นของจังหวะชีพจรลึกหรือตื้น
อ๋อ ค่ะ
กว้างหรือแคบ
ค่ะ
นะความร้อนที่ผ่านชีพจรเนี่ย มันพอเพียงไหม
มันสามารถบอกได้เลยเหรอคะ
บอกได้ฮะคนก็ฝึกมาก็จะบอกได้คือปวดหัวของคนเนี่ยนะ
หยุด
ครับ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องโรคแตกหรอกมันเกี่ยวความเครียดความพักผ่อนไม่พอร่างกายอ่อนแอ
อ๋อ ครับ
เพราะมันจะเกิดอาการปวดหัวเพราะต้องพักผ่อนหรือหาหายากินมันจะได้หาย
อ๋อ
งั้นสรุป
ครับ
อ๋อครับ
ครับ
ว่าที่เขาปวดหัวเนี่ยไม่เกี่ยวกับโรคแตกแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับมันมันไม่มีหรอกครับเป็นเป็นความคิดของคน
ดูสิคะ อืม อืม
อ่าครับ
ทุกคนคะวันนี้เราไม่รู้เลยนะคะว่าโลกจะแตกหรือไม่แตกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตณปัจจุบันนะคะให้มีคุณค่านะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มีงานเราก็ไม่มีเงินใช้นะคะ
ทางที่ดีเนี่ยนะคะ เราเนี่ยควรจะดูแลสุขภาพค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้หนึ่งหนึ่ง
เออ ฮะ
อะไรครับหนึ่งหนึ่ง
เสมอไงคะหนึ่ง
โอ้
โอ้โถเมื่อกี้จะ
หนึ่ง
ย
นึกออกอยู่แล้วไว้ไปนิดนึง
โอ้
เออถ้าอย่างนั้นก็ขอแมะต่อด้วยละกันนะคะ
อ๋อได้ครับ
อ้าวอ้าว
เอา
อ้าว
ได้ครับได้ครับ
เอาเอา
อ้าว
ต่อ
เอา
อ้าวอ้าว
คิวเลยละกันนะคะ
โอ้ทีนี้ใครจะให้หมอเส็งแมะต่อแถวเลยครับต่อแถวกันไปแล้ว
อ้าว พี่นั่งก่อนนะ เดี๋ยวสิคะก็พี่นั่งอยู่ก่อนนะพี่ก็ต้องได้ก่อน
ที่รักจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต่อไปก็ได้ครับ
สิคะ งั้นหนูนั่งคนแรกนะคะ
ถามว่าความสวยจริงๆแล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียงหนึ่งอาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสงมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเส็งทั่วประเทศ และ คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งหก สี่สี่แปดแปด
โอ้ยอย่างนี้นี่เองค่ะอุ้ยคุณหมอคะแล้วมะเขือเทศที่แก้มนี่กิโลละเท่าไหร่คะ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะคุณดำรงนี่คือเลือดฝาดค่ะเพราะว่าบ่งบอกถึงสุขภาพของท่านว่าแข็งแรงค่ะ
เป็นเป็นธรรมชาติครับ
อ๋อจ้านะ
ใช่ค่ะ
นึกว่าอายคุณเล็ก
ครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ถ้าอย่างนั้นนะคะขอถามอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
เป็นสรรพคุณตัวสุดท้ายสมุนไพรตัวนี้นี่สนใจมานานแล้วนะคุณปุ้ยนะ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือกวาวเครือค่ะเป็นยังไงคะ
ค่ะ
มันอย่างนี้ฮะคือกาวเกลือเป็นสมุนไพรไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันอยู่ในป่า
อ่า
เพราะว่าปัจจุบันที่บางทีเขาเขาไถไร่ไถไถอะไรเนี่ย
ค่ะ
ไถทิ้งเยอะ
โอ้
แล้วกาวเกลือเนี่ยอายุของมันเนี่ยนะเป็นร้อยร้อยปีมี
อืม
ลูก
โอ้ต้องใหญ่มาก
ลูกเท่าโอ่งก็มี
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ลูกเป็นตันก็มี
ค่ะ
นะฮะลูกเท่ากำปั้นก็มี
อ่า
เพราะกาวเกลือเนี่ยอยู่ที่คนเลือกใช้ ถ้าเราใช้กาวเกลือที่มีอายุมานานลูกใหญ่ๆเนี่ยมันจะมี
ค่ะ
มีฤทธิ์ดี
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 มันมีคุณสมบัติยังไงนะคะ
ถ้าพูดถึงกาวเกลือฤทธิ์ของมันจริงๆเนี่ยนะมันทำให้หนึ่งคือผิวขาวขึ้น
อ๋อ
ผิวผิวละเอียดขึ้น
ค่ะ
รูขุมขนที่ห่างๆกระชับขึ้น
อ๋อค่ะ
ครับใบหน้าที่มันคล้ายๆว่าไม่ ไม่มีออร่าหรือไม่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 ผ่องงี้นะ
ไม่ผ่องแบบนี้อืม
มันจะผ่องขึ้น
อ๋อ
อ๋อแล้วหน้าอกล่ะคะช่วยอะไรไหมคะ
ก็มันบำรุงหน้าอกอะมันอกตึง
อ๋อบำรุง
อ๋อ
อกตึง
หน้าอก
อกตึงด้วย
อกสวย อก
เป็นสิ่งที่ผู้หญิงชอบ
กินสัก
ชอบ
กินสักสามวันห้าวันก็อกก็ ตึงขึ้นละจะรู้สึกใจฮะ
จริงเหรอคะกินมันเป็นโลเลยดีไหมคะ
คือยาอะไรก็แล้วแต่ต้องกินแต่พอควร
อ๋อ
นะครับผลมันจะรับไปเรื่อยๆเพราะกาวเกลือของไทยเรานะมันเหมือนกับ
อ๋อ
ของของวิเศษของผู้หญิงนะ
อื
เออของวิเศษของผู้หญิง
ม โอ้ถือว่าเป็นรางวัลจากคุณหมอเสงเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะยาของคุณหมอทุกตัวเนี่ยเราคัดเลือกจากสมุนไพรที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยมั่นใจได้นะคะ
ครับ
เอ
อืม
เห็นไหมคะ
อ
เอาอย่างนี้ขอย้ำนิดนึงสมุนไพรเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องทำให้ถูกสูตรหรือถูกหลัก
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนคนตำน้ำพริกเนี่ยบางคนตำอร่อยบางคนตำ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่อร่อยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะมันอยู่ที่ฝีมือ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกาวเกลือในตลาดมีเยอะจริง
อืม ค่ะ
บางอย่างก็ได้ผล
ค่ะ
บางบางอย่างบางบางอย่างไม่ได้ผล
อยู่ที่คนปรุง
อยู่ที่คน
อ๋
อ่าแสดงว่าของคุณ
ปรุงอ่า
อ
หมอเสงนี่สูตรพิเศษเฉพาะ
ใช่ไหม
โอ้ยดีใจจังเลยงั้นต้องขอ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอเสงแล้วก็คุณเล็ก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
มากๆค่
ครับสวัสดีครับส
มากค่ะที่สละ
ะ
วัสดีครับ
เวลามาแบบนี้เนี่ยค่ะรับรองว่าร้านเราต้องขายดีขึ้นแน่ๆเลย
งั้นขอเชิญทางด้านนี้ดีกว่านะ
ครับครับครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
เชิญ
ะ
นะค
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เชิญเลย
อ่าสวัสดีนะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
ะ
เชิญค่ะคุณหมอเสงจะกลับแล้วนะคะ
อุ้ยขายดิบขายดีนะคะขายดิบขายดี
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูได้นะคะในร้านได้เลย
ค่ะ
เชิญนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมอหมอเสงครับ
โอ๊ยอะไร
หมอเสงอยู่ไหนครับหมอ
อะไรเสียงดัง
อะไรพี่เอ็ก
หมอเสงครับ
อะไร
คุณหมอเสงไปแล
ไปแล้้
ว
ว
มีอะไรคะ
อ้าว
มาไม่ทันน่ะ
ผมต้องการสมุนไพรอะไรก็ได้ของหมอเสงไงครับที่ที่แบบทำให้หน้าใสเด้งดึงดังไม่ให้หน้าเป็นอย่างเงี้ย
จะไปเป็นคนอื่น
ทำไม
ให้เปลี่ยนหน้าไปเลยอะครับ
เลยเหรอ
เอ้าทำไมอะคะพี่เอ็กอยู่ดีๆถึงอยากจะเปลี่ยนหน้าไปเป็นคนอื่นนะคะ
ได้ คือเรื่องของเรื่องอะครับจำสาวกาวเครือได้ไหมที่มิกกาวเครือตอนนั้นน่ะ
อ๋อที่มาประกวด
อ๋อ พี่พี่หมู
หมู
พี่หมูค่ะ
อ๋อ
ไปเจอใน เฟซบุ๊ก
เออเล่นเล่นเฟซบุ๊กกับเขาเหรอ
อ้าวแล้วยังไงล่ะ
บุ๊กคุยกันสื่อสารกัน
เฮ้ยทันสมัยนะเนี่ย
คุยกันแบบนี้ก็แหมดีนะสิค
อ่า
มันก็เกือบจะดีแล้วครับแต่ว่ามันจะเสียตรงที่ว่าผมไปบอกเขาว่าผมเป็นนักธุรกิจ
ะ
ฮะนักธุรกิจเลยเหรอ
นักธุรกิจ
เออตายแล้วทำไมไปโกหกเขาอย่างนั้นล่ะแล้วหน้าตารูปโลภนี่ส่งอะไรไป
ก็นี่ ก็ส่งรูปที่ไม่ใช่รูปผมมาดิครับรูปคนอื่นนะครับ
โอ๊ยตายแล้วไปโกหกเขาทำไมอ่ะทำแต่เรื่องแต่ราวไม่สิ้นสุดเกิดมาก็เสียชาติเกิดอยู่แล้วนะเราเนี่ย
โอ้โหนี่ด่าผมซะขนาดนี้ฆ่าผมเลยดีกว่าครับช่วยผมหน่อย
อย่าอยู่เลยค่ะพี่เอ็ก
อ๋อใช่ไปเถอะ
โอ้โห ช่วยครั้งสุดท้ายแล้วผมจะไม่อ้อนวอนแล้วครับคือว่าแล้วเขาเขาจะมาแล้วด้วยเหรอครับเนี่ย
เอ้าโอ๊ยตายแล้วเราจะช่วยยังไงดี
ตายแล้วตายแล้วเอาเอา
นัดนัดเขาไว้ด้วยเหรอ
อ่ะ
มาแล้วนัดแล้วเขามาแล้วครับเนี่ย
เอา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 อะไรใจเย็นๆอย่าเพิ่งโวยวายนะพวกเราช่วยกันนะคะ
เอาเอายังไงเอายังไง เออ
ช่วยกันหา
ได้ครับ
เอาไง
วิธีนะคะให้เอ็กซ์เนี่ยหลุดพ้นจากบ่วงนี้ไปก่อนนะคะช่วยกันเต็มที่ค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ส่วนเออพี่มะลงไม่ว่างนะคะ
พี่มาลง พี่มาลงไปไหนไม่ได้เพราะพี่มาลงเนี่ยกระล่อนที่สุดในซอยแล้วครับ
อ่ะอันนี้ถือว่าชม
เออ
ชมพี่ต้องช่วยผม
ตายแล้วทำยังไงดีอะทำยังไงดีอะทำยังไงดี
เอาเดี๋ยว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 คิดหน่อยคิดหน่อยคิดคิดคิด
ถามว่าความสวยจริงๆแล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียงหนึ่งอาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเสงมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงทั่วประเทศ และ call center ศูนย์สอง ห้าหนึ่งหก สี่สี่แปดแปด
สวัสดีครับ ผมหมอเสงครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า ทั้งสิวฝ้าใบหน้าด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ ไม่กระชับ ก้านแห้งทาแป้งไม่ติด ถ้าท่านอยากได้ผิวหน้าขาวใสภายใน เจ็ด วัน เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ โทรมาคุยกับผม ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
ตายแล้วว่าเปลี่ยนจนจำไม่ได้เลยนะเนี่ย จริง
นี่
พี่เอ็กซ์ ใครเรียกพี่เอ็กซ์ เธออีกแล้วใช่ไหมเชอรี่ จะเรียกพี่เอ็กซ์พี่ขอวันหนึ่งมันเรียกพี่เอ็กซ์ได้ไงเพราะวันนี้พี่เป็น Business Man ว่าไม่ดูดีไหมเนี่ยผมต้องทำทุกวิถีทางแหละครับ ที่จะให้ คนของผมเนี่ยได้เกิดอาการลบแลกพัก
รักแรกพบ
แมวล่า
มาแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยวผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณนฤบดินทร์ปะคะ
นี่มันไปหลอกเขาว่าชื่อนฤบดินทร์เลยเหรอเนี่ยโอ้โหเอาซะหรู
ผมนี่นะครับนฤบดินทร์ เออแม่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าพอเจอตัวจริงปั๊บนี่จะสวยกว่าเฟซบุ๊ก เออเชิญนั่งครับ
คุณนฤบดินทร์ก็ลุกก่อนสิคะหมูจะได้นั่ง
ผมขอโทษนะครับเชิญนั่งครับ
ค่ะ บอสคะโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
โอเคโอเค ฮัลโหลครับ
เอ่อคุณนฤบดินทร์คะเปิดฝาโทรศัพท์ก่อนไหมคะ
ครับ ฟ้า เอาคุณได้ยังไงครับผมบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วเวลาผมจะคุยโทรศัพท์นี่คุณนี่เปิดฝามาเลยผมก็จะได้คุยเลยไงครับ
ค่ะ เปิดอย่างนี้ค่ะ ค่ะค่ะขอโทษนะคะบอสจำไว้นะคะบอสจำไว้ค่ะ
อย่าให้มัน ไม่เป็นไร ครับผมครับ อย่าให้ผิดพลาดกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ฮัลโหลครับ วางสายไปแล้วละมั้งครับ
ค่ะ ด้านขวาค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับเรื่องเองค่ะเดี๋ยวเลขารับเรื่องเองนะคะ
โอ้แล้วครับ โอเคครับอืมคราวหน้าอย่าให้พลาดอีกนะครับ
ค่ะขอโทษนะคะบอส
โอ้โหผมบดินทร์อายตายเลยนะครับ
ค่ะ
แหมดูจริง
สองศูนย์เหรอคะเออบนหรือล่างคะบนบนหรือล่างคะ
ๆไม่ใช่หวยครับ
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
ไอเอ็กซ์นายอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าหลับยามอยู่อะวสวแปด X วสวแปด X
ไม่ได้หลับครับผม ผมอยู่ใต้ตึกครับ
ยาหมอเสงฉันหมดแล้ว ให้สั่งกับหนูมะเสงได้ตามที่สั่งหรือยัง
ได้ครับผมเดี๋ยวเอ็กซ์เอาไปให้ครับ สวยเลยเพ้อเรียกชื่อตัวเอง
ว่าแล้วเชียว คุณคุณหน้าเคยเห็นที่ไหนนะ
ความแตกซะแล้วครับ แล้วแบบนี้รอปภเอ็กจะทำอย่างไร ติดตามได้สัปดาห์หน้าครับ
ครับผมหมอเส็งนะครับ วันนี้ผมมาทำความเข้าใจกับท่านเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาแล้วทานอาหารเนี่ยมันทำให้คล้ายๆว่าอาหารนั้นจะล้างยาทำให้ฤทธิ์น้อยเนี่ยอันนี้ไม่จริงนะครับนี่ผมบอกก่อนแต่ว่าโรคที่เราเป็นอยู่แต่กินอาหารแล้วให้ให้โทษเกี่ยวกับโรคนั้นๆนั่นมี เพราะท่านจะกินอะไรกินได้เพียงแต่ท่านต้องรู้ว่าอย่างคนที่เกี่ยวกับเรื่องเป็นเกาที่ไปกินหน่อไม้อย่างเงี้ยมันก็มันไม่ใช่ไปล้างยาไม่ได้ผลหรอกมันไปทำให้เกาโรคกำเริบแล้วก็ไปโทษมันแค่โรคกำเริบมากขึ้นไอ้ไอ้ยานี่ก็เลยไม่มีผล มันไม่ได้ล้างยามันไปทำให้โรคกำเริบเพราะฉะนั้นเรื่อง เกี่ยวกับอาหารท่านต้องต้องระวังเกี่ยวกับโรคของท่านทั้งเป็นท่านรู้ว่าท่านเป็นเบาหวานอย่ากินน้ำตาลมากถ้าท่านรู้ว่าท่านเป็นไขมันอย่ากินมันมาก นะท่านมีความดันเนี่ยอย่ากินไอ้ไอ้เกี่ยวกับเรื่องไอ้เหล้าหรือ สูบบุหรี่นอนดึกมากนี่คือการให้โทษเกี่ยวกับร่างกายไม่เกี่ยวกับยาเพราะยานี่ออกฤทธิ์ตามปกติ และยาสมุนไพรนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะออกฤทธิ์ช้าได้ผลช้าไม่จริง มันออกฤทธิ์ยาเท่าแผนปัจจุบันเนี่ยแล้วถ้าไม่เข้าใจเรื่องสมุนไพรโทรมาหาผม คุยกันได้ครับ นะครับโทรมาที่ศูนย์สองเนี่ยครับห้าหนึ่งหก สี่สี่แปดแปดครับ